สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับผมวันนี้วันนี้พามาชมล้อ Te สามสิบเจ็ด SL นะครับ ตัวนี้เป็นสเปคก้านยกนะขอบสิบเจ็ดนะครับ กว้างแปดนิ้วนะที่เราเห็นด้านหน้ากว้างแปดนิ้วออฟเซ็ตสามสิบห้านะครับ เป็นสเปคก้านยก SL งานไทย Promax นะครับ ห้ารูร้อยสิบสี่นะครับผมอันนี้เป็นงานสั่งผลิตนะครับ สามารถใส่ได้ตั้งแต่ห้ารูร้อยและห้ารูร้อยสิบสี่นะครับสามารถสั่งผลิตได้นะครับมีสเปคขอบสิบเจ็ดกว้างแปดกับกว้างเก้าเลยนะครับกว้างเก้าก็มีนะครับ ตัวนี้ที่เราเห็นเป็นด้านหน้ากว้างแปดลูกค้าสั่งผลิตโดยเฉพาะนะครับสีขาวนะ แล้วก็ ดุมเป็นสีเอ้ยไม่ใช่ดุม รูเนี่ยลูกค้าใส่ซีวิกนะครับเดี๋ยวผมค่อยเข้าไปดูใกล้ๆนะให้ดูความยกของล้อก่อนละกันนะ มิติล้อคือแบบโคตรยกเห็นไหมยกมากครับยกแบบสุดๆอย่างโหดนะครับข้างหลังก็จะมีสติกเกอร์ให้นะครับประมาณนี้ แล้วก็ข้างหลังก็จะโล่งๆนะครับถ้าเป็นงาน Promax เนี่ยจะเรียบเลยจะไม่รู้สเปคจะไม่รู้อะไรเลยเขาจะไม่บอกเลยนะครับ ต้องรู้ตั้งแต่วันแรกก็คือวันที่มีกล่องมาให้นะครับก็คือ ขอบสิบเจ็ดกว้างแปด ห้าร้อยสี่นะครับออฟเซ็ตสามสิบห้านะครับกันสั่นด้านหลังเจ็ดสิบสามนะครับสีขาว เป็น Te SL นะครับตัวนี้สั่งผลิตเท่านั้นนะครับเอ่อต้องต้องแจ้งก่อนจะไม่มีของเลยนะต้องสั่งผลิตนะครับเลือกสีได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดำ ขาวน้ำตาล เทา silver ได้หมดนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับที่เราเห็นด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆดีกว่าปะ มาดูกันที่ดุมกลางก่อนนะครับตัวนี้จะไม่มีฝามาให้นะครับย้ำว่าไม่มีฝามาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นห้ารูร้อยสี่นะครับ ตรงรุ่น Civic ทุกรุ่นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นห้ารูร้อยก็แจ้ง เจาะดุมได้นะครับหรือว่าจะเป็นห้ารูร้อยสิบสอง ห้ารูร้อยยี่สิบสั่งผลิตได้หมดนะครับ ก้านจะเป็นมิติยกเลยยกสวยยกสูงยกเยอะยกแบบยกโหดยกเยอะนะครับสี่รูร้อยก็สั่งผลิตได้นะครับตัวนี้ สี่รูร้อยก็สั่งผลิตได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับมิติก้านยกสมัยแบบยุคเก้าสิบน่ะทุกคนน่าจะเคยเห็นกันนะครับตัวนี้สติกเกอร์เขาแปะมาทางโรงงานแปะมาให้นะครับมีปั๊ม ตัวหนังสือตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับแล้วก็ สีจะเป็นสีขาวอมอม อมเหลืองไหมอืมสีขาวแบบ อมอมนิดนิดเหลืองเหลืองนะครับ สวยๆเลยนะครับก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกและแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหานะครับเออเดี๋ยวดู offset ก่อน offset อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับตรงนี้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ก็ลึกลึกระดับหนึ่งแต่ไม่ลึกมากนะครับแต่ก้านยกหลบเบรกแน่นอนนะครับ สาย city ใส่ได้นะครับพวก city ขอบสิบเจ็ด Suzuki Swift ก็สั่งผลิตได้หมดนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับก็ไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกและแนวทางในการแต่งแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาแนวนี้นะครับล้อเปล่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับฝากไว้ด้วยนะครับอย่างหล่ออย่างหล่อ Perfect.